สวัสดีครับ มะโหนกนขกครับ พบกันอีกวันนะ เมื่อวานก็ <coughs> มีเหตุการณ์อีกแล้ว ที่สามเหลี่ยมไอ้ดินแดงก็มี ดึกได้เมื่อคืนเนี่ยแล้วก็ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีฮะเพราะว่าไอ้กลุ่มทะลุฟ้าของน้องไผ่ดาวดินเนี่ย ไป เหมือนเดิมอ่ะเขามุ่งมั่นมากเด็กกลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากอีสานนะ มาจากมมขอนแก่น เด็กมุ่งมั่นมากแล้วเขา ถือสันติวิธีนะคล้องแขนกันคือกลุ่มเนี้ย เน้นปาสี ปาสีไม่ปาขวดนะฮะไม่อยากบวกแต่อยากเจอประยุทธ์แค่นั้นเองฮะอยากให้คุณประยุทธ์ลาออกเขามุ่งมั่นมากเมื่อวานเขาก็ตอนแรกออกข่าวว่าจะไปบ้านประยุทธ์น่ะเหมือนเดิมเอาไปมาก็ไม่ไป ฮะไม่ไปแกงแล้วก็ไปไปที่ทำเนียบแทนก็ไปโดนที่ทำเนียบโดนบาบาบาอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปข่าวนะเพราะว่าตอนนี้ <coughs> ผมบอกประจำนะว่า คำพูดล้านล้านคำครับไม่ไม่เท่าภาพถ่ายภาพหนึ่งแล้วก็คลิปคลิปหนึ่งนะครับไปดูแล้วกันใครยิงใครแล้วรู้สึกมีกระสุนจริงด้วยเมื่อวานเนี่ยก็ไม่รู้ใครใครก่อใครเริ่มนะก็ไปดูเองก็แล้วกันว่าหลักฐานมันเยอะฮะมันมีอยู่แล้วครับมือที่สามล้านเปอร์เซ็นต์นะมีทุกสมัยฮะมีตั้งแต่สมัยนู่นน่ะสิบสี่ตุลาสิบหกตุลาน่ะมือที่สามอ่ะมีเยอะฮะจะพยายามเกิดความรุนแรงแล้วก็ทำให้ม็อบไม่ไม่มีความชอบธรรม ม็อบมีความชอบธรรมคือคุณคุณป่วนบ้านป่วนเมืองว่าเผานู่นเผานี่นี่ว่าประมาณนั้นฮะมันมีทุกสมัยฮะมือที่สามเนี่ยก็ดูเองก็แล้วกันเพราะว่าพวกนี้แฝงตัวบางทีแฝงตัวเป็นปีนะอยู่ในม็อบนะพวกนี้นะ มันมีฮะมีแล้วก็มีเรื่องมาเล่าอีกเรื่องนึงเมื่อวานดู คลิปของอาจารย์เฉลิมชัยนะแกทนไม่ไหวแล้วแกเอามาคอเอาเรื่องไฟเซอร์บอกว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งพวกมึงเนี่ย วี วี ไอ พี จริงๆ แล้วรายชื่อแต่ละรายชื่อนะที่ที่มันไปไปฉีดไฟเซอร์เนี่ยที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยแม่งแบบซ้ำๆกันแบบ นางสมมตินางสมปองนายสมปองนามสกุลเดียวกันนี่มันเป็นไปได้นะฮะตรวจสอบด้วยแล้วตอนนี้เนี่ย หน้าต่างมีหูประตูมี มีบานเงี้ยนะเออคือ สื่อมันเดี๋ยวนี้มันเก่งอ่ะขุดคุยมามีหลักฐานทุกอย่างรายชื่อแม่งซ้ำกันบาบาบาแล้วก็ แล้วมันจะพอเหรอวัคซีนใช่ไหมแทนที่ด่านหน้าพวกหมอพยาบาลที่เสี่ยงเนี่ยจะได้ฉีดกับมี วี วี ไอ พี เหมือนใน ไอ้ป้าแน่งน้อยนะ วี วี ไอ พี นะหิ้วเพื่อนไปฉีดสองคนเนี่ยขี้เกียจเรา เรามาเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสครับเข้าบ้านอาบน้ำสระผมก็ให้กำลังใจฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนครับก็หวังว่าน้องๆคง <coughs> อยู่รอดปลอดภัยจนเห็นประชาธิปไตยเต็มใบแล้วก็รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะเพราะว่าผมว่าคุณประยุทธ์นี่ไม่มีความชอบธรรมนะเพราะว่า ทุกวันนี้มันอดอยากมากครับแย่งหมาแดกนะครับ ก็ดูแลตัวเองครับขอให้ปลอดภัยแล้วก็ มีม็อบทุกวันนะวันนี้ก็มีแน่นอนแล้วก็ ดูแลตัวเองด้วยสวัสดีครับ